สวัสดีค่ะวินะคะ วันนี้วิก็มีสิ่งดีๆที่จะมาบอกต่อให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายไม่ปกติท้องผูกนะคะ ท้องอืดนะคะ เวลาถ่ายทีต้องนั่งเบ่งนานๆนะคะ ต้องมาฟังกันนะคะ เพราะว่าอาการเหล่านี้นะคะ วิก็เคยเป็นมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนที่วิเป็นนั้นนะคะ วิถ่ายสองวันสามวันถ่ายทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาที่วิถ่ายนะคะ วิจะนั่งนานแล้วก็ใช้แรงเบ่งเยอะมากนะคะ ซึ่ง ทำให้วินะคะเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวงอย่างมากเลยนะคะ แต่หลังจากที่วินะคะได้รู้จักกับบริษัท Successmore นะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับไฟโตวี่นะคะ ไฟโตวี่ดีท็อกนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอค่ะ ทานแล้วปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งวิทานก่อนนอนนะคะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นมานะคะ วิรู้สึกได้เลยว่าการขับถ่ายของวินะคะ มันเป็นปกติมาก คือไม่ทรมานเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครเคยเป็นปัญหาเหล่านี้นะคะ และถ้าได้ทานไฟโตวี่นะคะ จะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากอาการเดิมมากเลยนะคะ มันช่วยให้เราถ่ายได้คล่องนะคะ และไม่มีอาการเพลียหลังการถ่ายเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มี มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ ก็ทักแชทวิมาได้เลยนะคะ